ถ้าจะให้ผมแนะนำรถ Porsche สักคันหนึ่งที่เป็นคันแรก หรือใครที่กำลังมองเทียบกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Mercedes-Benz ผมขอแนะนำคันนี้เลยครับ Porsche Macan ราคาตกมาเพียง หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ขอย้ำนะครับ ราคาเพียง หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท กับ Porsche Macan คันนี้ ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ คันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ มากับเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ นะครับ ให้แรงม้าถึง สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะ กับสีดำคันนี้ที่สำคัญเลยครับ รถคันนี้เป็นรถศูนย์ เอ เอ เอส นะครับ service ที่ศูนย์ เอ เอ เอส มาทุกระยะ เจ้าของเก่าเพียง หนึ่ง มือเท่านั้นนะครับ นี่เลยฮะ เดี๋ยวพามาชมภายในครับ ภายในเป็นสีดำนะครับ มาพร้อมกับหนังตรงกลางที่เป็นหนัง Alcantara นะฮะ พวงมาลัยสามก้านสีดำสไตล์ Porsche มาพร้อมกับโลโก้ Porsche นะฮะ ไม่ควรพลาดนะครับ กับ Porsche คันแรก ขอแนะนำเป็นคันนี้นะครับ เอส ยู วี น่าใช้แบรนด์ Porsche คันนี้ ราคาเพียง หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดน้ำมันใช้งานดีต้อง Porsche Macan